สวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งงัวแฝดนะครับ พี่น้องของพี่สามารถนะครับ แฝดผู้นะครับทึ่งคูเลยนะครับ โอ้กินนมนะครับพี่น้อง แม่มันจะโทรมไหมพี่
มันก็โทรมหน่อยเพราะว่ามันลูกมันกินนมมากกว่าปกติ
ลูกสองตัวนะพี่น้อง กินนม โอ้
แต่ตอนออกใหม่ๆเราต้องให้มันกินนมเราต้องจับให้มันกิน เพราะว่าถ้าให้มันกินเองตัวไหนแข้งก้อนมันจะกินมากอีกตัวหนึ่งมันจะพร้อม
ครับ อ๋อ ต้องแบ่งเท่าๆกัน
แบ่งเท่าๆกัน
ไม่งั้น
จะให้กินพร้อมกัน ทีแรกเราออกมาเราให้มันอยู่คู่กันไปก่อน
ครับ ครับ
เราปล่อยแม่ไปเลี้ยงพอตอนเย็นเราก็ให้มันกินคู่กัน
ครับ
ถ้าตัวไหนทำท่าล้ำกว่าเราก็ให้มันกินน้อยลง
ครับ
คือให้ตัวพร้อมกินมากกว่า จนจนที่จนที่ว่าน้ำหนักตัวเท่าๆกัน
ครับ เท่ากัน
เราก็ปล่อยกินพร้อมกันได้คือความแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมกัน
ครับครับ ครับ
ไปแล้วบอก
พี่เจอบ่อยไหมพี่วัวแฝดนะครับ
ไม่บ่อย
อ๋อนะครับ
ของผมนะไม่บ่อย แต่พวกอื่นเขาก็มีกัน เขาถ้าแม่เยอะหรือความสมบูรณ์มากๆมันก็โอกาสที่มันจะได้แฝดมันก็บ่อยนะ
อ๋อครับครับ
แต่ของผมมันงัวมันน้อยอ่ะ มันก็ได้น้อย
ครับ เดี๋ยวเดินมาถ่ายใกล้ๆนะพี่น้อง
มันเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
ครับครับพี่ โอ้ไปแล้วนะพี่น้อง นี่นะครับ ไปแล้วนะพี่น้อง โอ้โชคดีอีหลีนะครับ ได้งัวแฝดลูกก็สิกินนมนะครับ แม่ก็ตามฝูง ตัวหนึ่งไล่ตัวหนึ่งแดงนะครับ ผมพ่อเดียวกัน แข็งแรงนะครับพี่น้อง แฝดผู้ทั้งสองนะครับ กันเป็นแฝดผู้แฝดแม่นะครับ ตัวแม่สิให้ลูกบ่ได้นะครับ พี่น้อง ผมได้ยินหลายคนเว้าแล้วนะครับ นี่ก็ ให้เบิ่งนะครับพี่น้องเล็กๆน้อยๆนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ